สวัสดีคุณผู้ชมครับผม อาจจะมีเสียงเพลงรบกวนนะ ต้องขออภัยด้วย เรามาเล่นการต่อสู้กลางอากาศกันนะครับ ด่านที่1ไปเลย ผมจะเรียงเป็นด่านไปแล้วนะ ประมาณนั้น เสียงเพลงเขาเปิดเพลงทำไมผมก็ไม่รู้อ่ะ เขาทำบุญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่ แน่นอนว่าเอลิเซียเหมือนเดิม มันล่ะ มีเสียงเหรอ โอเคมีอยู่นึกว่าลืมเปิดเสียงไปแล้ว <laughs> จะอ่อนนิดนึงนะครับนะ ทำไมได้อะด่านแรกเอง มันก็ต้องอ่อนเป็นธรรมดา กระตุกด้วย เอฟเฟกต์ยิ่งเยอะ ของอาวุธยิ่งเยอะยิ่งชิบหายเลย อ่อนดีว่ายิงนานอยู่นะ ยิงนานก็จะตาย เอาปืนตะกั่วไปกิน ฝนลูกปืน เอาจบเหรอ เอา stop ไม่ทันอะ ไม่เป็นไร ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย